มาพูดถึงการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนปี 63 นี้ ซึ่งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 14 ล้านคนทั่วประเทศ ก็ยังคงได้สิทธิพิเศษ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ท่านก็สามารถใช้ได้ 5 สิทธิ์นะครับ ซึ่งทั้ง 5 สิทธิ์ก็ประกอบด้วย 1 นะครับ วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศนะครับ เงินจะเข้าบัตรคนจนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ วงเงินซื้อของได้คนละ 700 และ 800 บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับ ก็รวมกับวงเงินพิเศษที่รัฐบาลเติมเข้ามาให้นะครับ ท่านที่มีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีนะครับ ก็จะได้รับวงเงินซื้อของคนละ 700 บาท ส่วนท่านที่มีรายได้ไม่ถึง 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินซื้อของคนละ 800 บาทนะครับ ซึ่งวงเงินซื้อของนี้ก็จะตัดรอบเดือนต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนนั้นท่านใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม่หมดนะครับ วงเงินส่วนนี้ก็จะตัดไป จะไม่มีการนำไปทบเพิ่มในเดือนต่อไปครับ และสิทธิที่2นะครับ ก็เป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับ รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า รถบขส.รถใต้ดินนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ได้คนละ 500 บาทครับ สิทธิที่3นะครับ ก็เป็นวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับนำไปรูดซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ท่านก็จะได้รับส่วนลด 45 บาทนะครับ ซึ่งสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับ ก็ใช้ได้ 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้งครับ เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับสำหรับท่านที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ 1 ครัวเรือนใช้ได้ 1 สิทธิ์นะครับ ถ้าท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 230 บาทนะครับ อันนี้เขาก็จะดูการใช้ไฟแบบเดือนต่อเดือนเลยนะครับ ท่านที่ใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง ส่วนท่านที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ในส่วนนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นไปแจ้งที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ บอกว่า บ้านท่านครอบครัวนี้นะครับมีบัตรคนจนขอใช้สิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับแล้วในเดือนถัดไปนะครับพอบิลค่าไฟมาสิ้นเดือนนะครับท่านก็จ่ายเงินไปตามปกติก่อน จากนั้นทางระบบของการไฟฟ้าก็จะนำเก็บข้อมูลว่าในเดือนนี้ท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าใช้เกินนะครับเดือนนั้นท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้แต่ถ้าใช้ไม่เกินนะครับในเดือนถัดไปนะครับทางภาครัฐก็จะโอนเงินช่วยเหลือเข้ามาในบัตรคนจนให้กับท่านนะครับในวันที่ 18 นะครับอย่างค่าไฟในเดือนตุลาคมนะครับถ้าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้ามาในบัตรคนจนให้กับท่านในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับท่านสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับ และสิทธิ์ที่5นะครับก็เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะครับหลักเกณฑ์เหมือนเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับ1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์ท่านใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดยังไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับก็ขอให้ท่านไปแจ้งก่อนที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่านว่าท่านมีบัตรคนจนต้องการจะใช้สิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา พอสิ้นเดือนปั๊บบิลค่าน้ำมาท่านก็จ่ายเองไปตามปกติก่อนจากนั้นทางการประปาก็จะไปดูข้อมูลว่าในเดือนนี้ท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือเปล่า ถ้าใช้เกินท่านก็ออกเองทั้งหมดตามบิลปกติแต่ถ้าใช้ไม่เกินทางภาครัฐก็จะโอนเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาเข้ามาในบัตรคนจนให้กับท่านซึ่งรอบการใช้น้ำในเดือนตุลาคมนะครับถ้าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับทางภาครัฐก็จะโอนเงิน100 บาทเข้ามาในบัตรคนจนให้กับท่านท่านสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับ อันนี้เป็น5สิทธิ์ที่ยังใช้ได้ในบัตรคนจนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจนรุ่นใหม่นั้นนะครับตามข่าวนะครับก็คาดว่าน่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วง